สวัสดีจ้า ช่องนู๋เอ๋ Channel มื้อนี้เอจะพามากินขนมจีนน้ำยาป่าผสมกะทิเด้อจ้าพี่น้องจ้า เอจะใส่เป็นน้ำยาป่าผสมกะทิพี่น้องจ้า อันนี้ก็บ่ได้เฮ็ดเองเด้อจ้า ไปซื้อเขาเจ้ามาพี่น้อง ร้านนี้จะเป็นร้านประจำเด้อจ้าพี่น้องจ้า แซ่บแซ่บจ้าพี่น้องจ้า ใส่ถั่วงอกพี่น้องจ้า มักคัก แล้วก็กินกับบักแตงเนาะพี่น้องจ้า ทรงนั่งกินอยู่กระท่อมปลายนาจ้ะพี่น้อง บ่แม่นกระท่อมปลายนา กระท่อมข้างบ้านเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เมนูแซ่บๆ กินยามใดก็บ่เบื่อขนมเส้นนะพี่น้อง กินได้ตลอดพี่น้องจ้า กินได้ตลอดเวลา กินยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นตำ บ่ว่าจะเป็นขนมจีนน้ำยาพี่น้องจ้า แซ่บแบบสุดยอดอีหลีจ้ะพี่น้องเอ้ย หนาวแฮงจ้ะพี่น้องเอ้ย พากย์ไปก็แบบหนาวอีหลีพี่น้อง หนาวทุกมื้อทุกเว็นยัง มื้อใดจะเซาหนาวแน่ เขาเจ้าว่ากลางเดือนกุมภา ฟังข่าวเนาะ เขาเจ้าว่าจะหนาวถึงกลางเดือนกุมภาพะนะ โอ้ย เอเป็นหวัดเป็นไอพี่น้อง จะเป็นเดือนแล้วบ่หาย อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะพี่น้องเอ้ย <coughs> มาจ้ะ มากินนำเอเด้อพี่น้องจ้า แซ่บๆ นัวๆ เด้อจ้ะ เอมักกินแบบร้านนี้แซ่บ ทั้งน้ำยากะทิ น้ำยาป่า ส่วนมากเอจะแบบซื้อมา เอจะซื้อเป็นแยกถุงเด้อจ้ะ แบบกะทิถุงหนึ่ง ป่าถุงหนึ่ง เอก็สิมาเทใส่หม้อผสมกันพี่น้อง โอ้ย แซ่บ เข้ากัน มักกินร้านใดก็แบบว่าสั่งร้านนั้นเด้อจ้ะ เป็นร้านประจำเนาะ แบบว่าได้รสชาติที่เอแบบว่าพอใจมากเลยจ้ะพี่น้องจ้า แซ่บ อันนี้จะเป็นข้าวปุ้นแบบสดเด้อจ้ะ บ่แม่นข้าวปุ้นแห้ง กะซื้อร้านเขาเจ้าอะจ้ะ ซื้อข้าวปุ้น ซื้อขนมจีน ร้านนี้ก็สิเป็นร้านที่แบบว่าเฮ็ดถูกใจเอคักพี่น้อง ย่างแบบห่วยๆ ได้กินขนม น้ำยาเขาเจ้าปรุงออกมาจากหม้อใหม่ๆ ทั้งน้ำยาป่า น้ำยากะทิ พี่น้องจ้า หอมแบบว่า โอ้ย ชวนให้หิวคักพี่น้อง คือแบบติดใจกินมาแต่ใด บ่ว่าเป็นแม่เป็นแม่ใหญ่เป็นหยังเขาเจ้าก็มักค่ะ มักร้านนี้ที่สุดเลยจ้ะ กินแล้วแบบจั่งใดอะ แซ่บอะ เอกินเบิดสามหัวน่ะพี่น้อง เอปรุงนำเด้อพี่น้องจ้า เอจะเป็นคนที่มักกินขนมจีนน้ำยา แล้วเอก็สิมักใส่พริกป่น แล้วก็ใส่น้ำตาล ผู้ใดมักคือเอแน่ มักใส่พริกป่นกับน้ำตาลลงไปพี่น้องจ้า แซ่บอีหลีเด้ มักกินแบบว่า คือเฮาปรุงรสชาติมันก็พอดีแล้วในน้ำยาแม่นบ่ แต่ว่าก็ติดแหม ติดแบบใส่พริกป่นใส่น้ำตาลจั่งซี้พี่น้องจ้า เหมือนคล้ายๆ แบบว่าปรุงก๋วยเตี๋ยวอะเนาะพี่น้องเนาะ ฟีลปรุงก๋วยเตี๋ยวจั่งซี้ คือมักใส่อีหลี คือต้องมีอะ แซ่บอีหลีพี่น้อง ลองไปเบิ่งเด้อจ้า ผู้ใดเป็นคือเอเนี่ยก็ลองเบิ่งเด้อ ผู้ใดบ่เคยกิน เอว่าแซ่บเด้ เฮาก็เพิ่มแบบว่ามันบ่เผ็ดหลาย คันว่าเผ็ดหลายก็บ่ใส่พริกป่น คันว่าบ่เผ็ดหลายจั่งซี้ก็ใส่ลงไปได้เด้อจ้าพี่น้องเอ้ย มาจ้า มาแซ่บๆ นัวๆ นำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า แซ่บคักแซ่บแน่ โอ้ย กินสิบ่ให้เหลือเด้อจ้าพี่น้องจ้า ซดฮอดน้ำเลยเด้อจ้า สิซดให้เบิดเลยจ้าพี่น้อง ว่าจ้า ความแซ่บความนัวเนาะพี่น้องเนาะ หนาวพี่น้องจ้า พากย์ไปก็หนาวไป บรรยากาศแบบเย็นคัก เย็นฟินฟินพี่น้องเอ้ย บรรยากาศหนาว ใส่เสื้อกันหนาวอยู่ก็หนาวหนาวพี่น้องจ้า มื้อใดจะเลิกหนาวเนี่ย ค้านที่สุดคือสาวหัวนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย หนาวคักหนาวแน่พี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งหนาวทั้งนัวพี่น้องจ้า โอ้ย อารมณ์ใส่เสื้อแขนยาวพี่น้องจ้า ขาดเสื้อแขนยาวบ่ได้ ช่วงนี้เสื้อแขนยาวฮิต ฮิตคักพี่น้องจ้า ใส่ รักเสื้อแขนยาวมากช่วงนี้พี่น้องจ้า เดี๋ยวหน้าร้อนก็สิรักเสื้อแขนสั้นเด้อจ้าพี่น้องจ้า เสื้อแบบ โอ้ย เป็นคนที่บ่ค่อยมักใส่ดอกเสื้อแขนยาวพี่น้องจ้า อึดอัด แต่ว่าจำเป็น มันหนาวแหม ต้องใส่เนาะ